สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะไปทำ quest ประจำวันกันนะคะ ก่อนอื่นก็กดรับ quest เลย คือวันนี้พอดีว่าได้เข้ามาเล่นไวนะคะ ก็เลยได้มีโอกาสอัดคลิปเนาะ สำหรับใน quest แรกนะคะ ก็ให้เราเนี่ยชื่นชมดอกซากุระจิ๋วตรงนี้นะคะ เป็นเวลา หกสิบ วินาทีนั่นเองนะคะ จะยืนจะเต้นหรือจะทำอะไรก็ได้นะคะ <laughs> ก็เรานั่งอยู่ตรงนี้ประมาณหกสิบวินะคะ ก็จะผ่าน quest นะคะนี่ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทียน season นะคะ จุดที่หนึ่งโอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเก็บเทียน season อีกสามจุดกันนะคะ อืม อยู่ไหนนะ หาตอนแรกหาแบบไม่เจอ <laughs> อยู่ตรงไหน มองไม่เห็นนะคะ แต่น่าจะอยู่ตรงนี้ โอเค เจอแล้วนะคะ อันนี้จุดที่สองค่ะ ก็จุดที่สามเห็นแล้ว อยู่ในอุโมงค์ตรงนี้นะคะ จุดที่สาม แล้วก็จุดสุดท้ายค่ะ จุดที่สี่ อยู่ทางก่อนเข้าประตูค่ะ โอเค quest ต่อมานะคะ เป็น quest นั่งสมาธิ เขาเรียกว่าอะไร นั่งแท่นเหรอ แต่ว่าที่จริงเราสามารถบินขึ้นไปได้นะ แต่ว่าจะเรียก จะเรียกน้องแมนท่าขึ้นไป เอ้ย เขาชื่อ ชื่อว่าน้องอะไรไม่รู้อะ ถ้า ถ้าใครรู้ชื่อช่วยบอกด้วยนะคะ แต่เราไม่แน่ใจว่าชื่อ ชื่อแมนท่าหรือเปล่านะ น่าจะชื่อแมนท่านะคะ ตอนนี้เรียกน้องออกมาก่อน อยากขี่น้องขึ้นไป นั่นไงมาแล้ว ชอบเรียกว่าแท็กซี่นะคะ <laughs> นั่งแท็กซี่ขึ้นไป ก็ขึ้นมาด้านบนนี้นะคะ ตรงทางเข้าวิหารนะคะ ทางด้านขวามือจะมีแท่นอันนี้นะคะ ก็กดนั่งได้เลย อันนี้เขาก็ถามอะไรไม่รู้อะ แต่ว่าเราก็ตอบส่วนมากก็ตอบเป็นใช้อีโมจิ <laughs> ก็อย่าลืมกดหัวใจให้เพื่อนด้วยนะคะ เพื่อนๆจะได้มีกำลังใจนะ โอเค ต่อมา quest ที่สามกับ quest ที่สี่นะคะ จะอยู่ใน อ่า ด่านรังนกนะ เป็นแบบปลดสปิริตนะคะ สองตัวด้วยกัน โอเคค่ะ ตัวแรกก็จะเป็นเสียงนกนะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเอง ตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ จะเป็นท่าเต้น ตัวนี้ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย